สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันค่ะ เมนูของเรา อร่อยแซ่บๆด้วยกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะ ข้าวหมกก็ เจ๊เอามาให้จ้ะ เมนูวันนี้ของเรา อัลฮัมดุลิลลาห์ ข้าวหมกไก่ทอดไก่ต้มค่ะ นี่จ้ะ ข้าวหมกไก่ทอดไก่ต้มอร่อยมาก หอมมากเลยค่ะ แล้วก็ปลาราดพริกของแม่จ้า อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้เมนูกับข้าว ปลาทูราดพริก อร่อยอร่อย นี่จ้ะ น้ำเยอะๆ ฉ่ำๆ ราดข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า ทานด้วยกันนะคะ แล้วอันนี้ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเรียกเอาง่ายๆบ้านๆเราก็ทอดมันแบบบ้านๆนะคะ ทอดมันกำปงกำปง ทอดมันบ้านๆ หรือเรียกว่าอะไรอ่ะ กลัวเรียกผิดจังเลย แต่ถ้าทอดมันแบบอีกแบบนึงจะใส่เครื่องแกงค่ะ แต่นี้เราไม่ได้ใส่เครื่องแกงค่ะ อันนี้จะเป็นทอดมันแบบบ้านๆ นี่จะใส่มะพร้าว มะพร้าวขูด นี่แหละค่ะ แล้วก็ไข่ ตะไคร้ หอมกระเทียม นี่แหละค่ะ ตามนี้ ปรุงรสง่ายๆ พริก เอ้ย ปรุงรสเกลือ น้ำตาลแค่นั้นค่ะ อร่อยอร่อยเลยจ้ะ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ ภาษา กลัวเรียกผิดค่ะ ไม่ขอเรียกแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพิมพ์ในคอมเมนต์ให้ค่ะ
Shamin ada.
แล้วก็นี่ค่ะ ไก่ทอด เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่มีใครค่ะ ไก่ทอด ลูกชายหล่า กินกับข้าวค่ะ แล้วก็กินเล่น นี่แหละจ้ะเมนู อร่อยอร่อย ข้าวหมกก็นี่ค่ะ น้ำจิ้ม นี่ค่ะ น้ำจิ้มข้าวหมก แล้วก็เครื่องเคียงค่ะ แตง ผักชี กะหล่ำ นี่แหละจ้า เมนูวันนี้ของเรา อร่อยอร่อยไปด้วยกันจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะเพื่อนๆ สวัสดีมีความสุขค่ะ